ที่จังหวัดปัตตานีนะคะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 20 ค่ะได้มีการบูรณาการร่วมกันกับฝ่ายปกครอง ในการคุมเข้มมาตรการความปลอดภัยในห้วงของ 7 วันอันตรายในพื้นที่ของอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยังคงคุมเข้มมาตรการในการรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในห้วงของ 7 วันอันตราย โดยที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะคะ กองร้อยทหารพรานที่ 2011 และกองร้อยทหารพรานที่ 2012 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 20 ได้มีการบูรณาการร่วมกันกับฝ่ายปกครอง และส่วนราชการอื่นๆ ของอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี ในการตั้งจุดบริการประชาชนคอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่สัญจรไปมาบริเวณเส้นทางหลัก ถนนสาย 410 ที่เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดปัตตานีและจังหวัดยะลา ที่จะมีประชาชนนะคะใช้เส้นทางนี้ค่ะเป็นจำนวนมาก โดยการจัดเจ้าหน้าที่ค่ะคอยให้ข้อมูล ด้านเส้นทางการปฐมพยาบาลในเบื้องต้น การบริการซ่อมบำรุงยานพาหนะเบื้องต้น แล้วก็จุดแวะพักพร้อมกับอาหารว่างและเครื่องดื่ม คอยบริการให้ผู้ที่ขับขี่ที่ใช้เส้นทางดังกล่าวค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับเข้าช่วยเหลือหรือว่าระงับเหตุนะครับเมื่อสถานการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับซึ่งการปฏิบัติการดังกล่าวก็เป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในพื้นที่ในการดูแลความปลอดภัยที่จำเป็นนะครับซึ่งก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วในห้วงเวลาปกตินะครับแต่ว่าในห้วงของเทศกาลสำคัญก็จะมีการบูรณาการความร่วมมือในการคุมเข้มเป็นพิเศษเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรวมถึงภัยคุกคามด้านอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่ก่อเกิดความรุนแรงและอาชญากรรมในพื้นที่หรือว่าการแอบฉวยโอกาสในการขนย้ายยาเสพติดหรือว่าสิ่งของที่ผิดกฎหมายรวมถึงการค้ามนุษย์ในพื้นที่ด้วยครับ